ตัว
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับเสาร์วันพุธนะครับที่
คนตอมคักตอมเนี่ยเสียอัดก็ซื้ออยู่นี่ เสียอัด
2 กุมภาพันธ์
เมาตัวน้อยๆนี่
2565พี่นะครับตอนนี้มันอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเมื่อนี้นะพี่น้องครับ เป็นการเหมือนกับสนามประกวดวัวงามบราห์มันแดงหัวโล้นนะครับบอกเลยว่าหาหน้าพลาดคลิปนี้ไปพี่น้องที่บ่เห็นวัวงามไปเลยพี่น้องครับงามอีหลีนะครับ พี่น้องครับผู้ใดต้องการเห็นวัวกับสัตว์ชัดเจนครับเราไปสู่ระเบิดโครงสร้าง นำนมดีนะพี่น้องครับผมขาย CK Ford Mix ครับใส่ผสมอาหารหรือห้ำเทละ2ซอนครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจกับเบอร์โทร 0813547077พี่น้องครับไปเบิ่งว่างามพี่น้องพี่น้อง
อาหารวัวตานายฮ้อย กินดี โตไว กำไรงาม เร่งเม็ดสีแดงจนแสบตา สนใจโทร 0857441016 ค่ะ
เอาสวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับผม
ครับ ไอปี้
ไอ้ปีเนาะพี่น้องครับ
สุวรรณภูมิ
อยู่สุวรรณภูมินะครับเนาะ
ครับ
เมื่อนี้นะครับห้อยปีที่เด็ดเอาง้วมาหลายตัวครับประมาณ2ตัวแต่ง้วแต่ละตัวแล้วไม่ตัวธรรมดาครับเมื่อนี้เดี๋ยวตัวแรกให้เบิ้งซ้ำนี่กับซ้ำนี่ก่อนแต่ว่าตัวที่2งามกว่านี้ครับไอ้ตัวนี้ลูกตัวไหนไอ้
สติงเล่ครับ
สติงเล่
ใบหลอดครบ
ใบหลอดครบอายุยังเดือนไร
ตัวนี้ 18 เดือน18 เดือนเศษ
งัว 18 เดือนเศษๆหน่อยเนาะ
ครับ
ตัวนี้ลูกสติงเล่อายุ18 เดือนพร้อมเป็นสัตว์นะครับ
ครับพร้อมเป็นสัตว์ตัวนี้
ตัวนี้นะครับ เป็นงัวที่กระดูกโครงสร้างไงนะครับแล้วกกหางกันไงนะครับแล้วก็เป็นงัวโบดนะครับโบด แข้งขาดีครับแล้วก็เฮ็ดเขาแล้วน่ายเนาะดึงหนาเบื้องดูครับประเด็นนี้นะครับเบื้องหนานะครับ
น้อง
จะมาไอ้ตรงสิ
เปิดไว้14 หา
14คือ145,000 บาทหน่อยเนาะ
ครับ
ตัวนี้ผมเปิดไป145,000 บาทลูกสติงเลอายุประมาณ17 เดือนนะครับ17เกือบอย่าง18 เดือน หนังหนาดีหน่อยเนาะนะครับ
ครับ
ป้า
หนังหนาตาใหญ่
ขอเบิ้งที่เด็ดนะครับที่เด็ดออกมาได้บ่ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวให้เบิ้งที่เด็ดเพราะว่า ตัวนี้นะครับง่ายคักนะครับตัวที่เด็ดของเพื่อนนะครับ
นี่ส้นท้องเนี่ยบาท
ตัวนี้ลูกสติงเลนะครับ
ผู้ใดล่ะที่ถือไว้ให้
มีคนถือให้วะเอามานี่เอาไอ้จับไว้
เดี๋ยวผมจะไปผูกให้
เอามือนี่เห็นความลงมือเพื่อนนะครับเพราะว่ามือนี่อยากเห็นง้อไงครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ ลูกตัวไหนไอ้
ตัวนี้นี่ ลูกข้างบ้านครับ
ลูกข้างบ้าน
แมน
ว่าไงว่าลูกข้างบ้านคือลูกผู้หูจักพอแต่ว่าในตัวนี้ท้องผสมตัวได้ไหม
ท้อง096ไว้ครับ ที่ไว้
ผสม CY096 ได้เนาะ โอ้กระดูกโครงสร้างไงครับน้อยเนาะนะครับ
ห้วยไปใส่เราคนงานข่อยแม่
ฮะ
คนงานผมไปใส่หน่อยเดี๋ยวเสียกมาผูกไว้ไอ้หมู
ผมไปยังนะครับเดี๋ยวผมถือไปแล้วอยู่
ปล่อยไปเลยปล่อยว่าไปใส่หรอกครับปล่อยไปเลย
อ้าว ตัวนี้นะครับเป็นลูกในท้องผสม CY06 ไปจะเดือนอะไรผสมไป
ผสมใน6 เดือนกว่าแล้วครับ
ผสมใน6 เดือนกว่านะครับเนาะ
ครับ
ท้ายสูงกันได้งวดตัวนี้
57 157
157
ครับ
ตัวจริง
แม่ผูกไว้ให้ผมเนี่ยแม่ผูกไว้รถครับ
แต่ว่าตัวจริงตัวนี้ท้ายสูง157แต่ว่ากระดูกโค้งสั่งไง นมซีเต่าพี่น้องครับนมลงแล้วตัวนี้ครับโค้งสั่งดีนะตัวนี้จะมาได้ราคา
ราคาเปิดไว้175,000
175,000 บาทครับตัวนี้นะครับ
ครับ
ครับนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าราคาห้องไว้175,000 บาท พี่น้องมาต่อเอานะครับตัวนี้ งามไม่ลีเอาเบอร์ติดต่อเนี่ย
061
061
661
661
2875ครับ
อันนี้ก็
2875
2875
ครับ
ห้อยปีสวนภูมิ
ครับผม
เอาเสื้อไอ้มีความสุขกับมูนะเบื้องแล้วนะครับ
ครับขอบคุณครับผม
เอาพอตาครับตัวเลย
มาตัวหนึ่งครับ
โอ้พอตาขึ้นได้เกาดีเลยพ่อ ลูกตัวไหนครับผมตัวนี้
ลูกที่ไว้096ครับ
ลูก CY096 อายุจะเดือนแล้วครับพ่อ
13 เดือนกับอาทิตย์หนึ่ง
13 เดือนอาทิตย์หนึ่ง
กับหนึ่งอาทิตย์
ครับ
ครับ
โค้งสร้างดีนะพ่อเนาะ
ครับ
ขอใหญ่เบื้องหนานะครับพ่อนะครับ
ครับ
เอาหนาก็งามพี่น้องครับเนื้อหนังดีเม็ดสีดีครับตัวนี้ครับ มีห้อยแดงวะพ่อ
มีนิดหน่อยนะท้องครับอีกนิดนึง
มีอยู่ใต้ท้องเตี้ย
แล้วมีดัง
โอ้มันก็เป็นอย่างสบายดังนะพ่อทำนี้เนาะ
ครับครับ
แดงเข้มดีเนาะ
ตัวก้อนปล่อยเลยตัวให้อัดตัวเอาน้ำเสียตัวตัวก้อนปล่อยเลยตัวพ่อไม่
เอานะครับ
ปล่อยเลยตัวก้อนตัวพ่อไม่เสียตัวเอาต่อเสียตัว
จักบาทพ่อ
15 150,000
เท่าไรกับพ่อ
150,000 15ละเปิดไว้ต่อรองได้
150,000
ครับ
พอดีหูพอดีได้พอได้ผมขอโทษครับ
พ่อกับหูว่าดี
เอาเบอร์ติดต่อนะครับตา
082
082
626
626
8832 8832
เอาพ่อยังครับพ่อ
พอคู่ขาววัน ฝางขอนแก่น
เอานะครับ โอเคครับพ่อลบงัวได้พ่อ เอานะครับเอ็ดคลิปงัวก็ต้อง รวดเร็วทันใจ อ้าวสวัสดีครับพ่อ เอามาตัวคำมือนี่
แม่ลูก
แม่ลูก แม่นี่รู้ตัวแล้วพ่อแม่นี่
ลูกสองตัวตัวสามค่าทอง
ลูกสามขาทอง นี่ลูกตัวผู้นะพ่อเนาะ
ครับ
เอานะครับตัวนี้ลูกตัวผู้ในทองผสมตัวได้พ่อ
สังทอง
สังทอง ในทองผสมสังทองไว้ สูงประมาณ160กว่า170นะพ่อเนาะ ท้ายสูงนะ จะบาทพ่อคมนี่
95 95,000
95,000เอาเบอร์ติดต่อได้พ่อ
บ่มีครับเบอร์โทร โทรศัพท์เสีย
ผมมีเบอร์โทรศัพท์ โอเคพ่อขอโทษหลายๆครับมา จะบาทละพ่อตรงสิ
54,000ครับ
54,000ห่วยราคาเป็นอะไรฟังเถอะเป็นงัวลูกสมพินดูบาซินนะพ่อ
ครับ
สวัสดีครับ ป้า คือดีรับซ้ำนะพี่เนาะ <laughs> เรื่อยๆ54,000 บาทเอามาตัวความมือนี่
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวนะครับเนาะ
ครับ
เป็นแม่สาวหน่อยเนาะ
ครับครับ
เอาเบอร์ติดต่อนะพ่อ
088
088
44
44
736 44ครับ
73644พ่อยังครับนี่
ย่งครับ
ฮะ
ย่งสว่างครับ
พ่อยงสว่าง
ครับ
โอเคนะครับ ไอ้มาตัวครับมือนี่ โอ้ก็ได้ลูกรอแต่ครับ
ครับ
อันนี้ลูกตัวไหนพ่อตัวนี้
ลูก CY ครับผม
ลูก CY
CY
จะเดือนอะไรงวดตัวนี้
11 เดือนนะครับ
11 เดือนหน่อยเนาะ
ครับผม
งวดตัวนี้11 เดือนลูก CY 06เป็นลำปิดกินหายแล้วนะครับตัวนี้นะครับมันหนังเริ่มหุ่มแล้วพี่น้องครับตัวนี้นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าสีดีครับโครงสร้างกระดูกแข้งขาดีตัวนี้นะครับเป็นง้อโบทพร้อมตัวนี้นะครับ จะมาได้
เปิดไว้79ครับผม79,000ครับ
79,000 บาท
ครับผมต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้หน่อยเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ห้องว่า79,000 บาทราคานี้สามารถต่อรองได้
ครับผม
เอาเบอร์ติดต่อเนี่ย
093ครับผม
093
538
538
0638ครับผม
0638นะครับไอ้ยังครับไอ้
ครับผม
ซื้อยังครับ
อันนี้ครับ ไอ้ชื่อว่ากุ๊กไก่ครับผม
อยู่บ้านไหนไอ้
อยู่ศรีสมเด็จครับผมหนองแวงข่วง
โอ้อันนี้เป็นพลาสติก PVC เลยเนาะ
ครับผม
โอเคครับของร้านนั่น ไอ้ก่อนวลิตนะครับไอ้สหบูรณ์การเกษตร อยู่นี่คือคนในหลายเนาะพ่อ
แม่น
มือนี้มาจากตัวพ่อมือนี้
มาสองโคมนะครับ
สองโคม สองโคมเอานะครับเดี๋ยว <laughs> ไก่กันวันนี้แม่นี่ทองว่างยังได้พอตัวนี้
ท้องแล้วประกันท้อง
ผสมตัวได้ไปเนาะพ่อ
สุเมธ เจ้68นี่
K68 เนาะพ่อจะเดินละพ่อผสมไว้
ที่เขา2 เดือนแล้วล่ะตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
อันดับเศร้าเนาะพ่อเนาะ
ทราบแล้ว
เศร้าเรื่องนะครับเนาะตัวนี้เนาะลูกเขาตัวได้พ่อ
ลูกบอกไหนผู้เลี้ยวนั่น
นี่บอนี่อันนี้ตัวนี้เห็นบ่ลูกเขา
แม่นี่แหละลูกมัน
เจ้าพ่อคมนี่
บ่จักพอ ห้อง16 5,000
16 5,000คือ165,000 บาทเท่านั้นพ่อ
ครับครับ
อันนี้แม่ท้อง
แม่ท้องประกัน
แม่ได้รู้ตัวแล้วครับ
แม่ได้ลูกตัวสอง
ลูกสองค้าทอง165,000 บาทเอาให้เบิ่งก่อนแม่มันหูใสหน่อยนึงหัวเนาะ เอาตัวต่อไปได้พ่อ
คนเจ้าของเพิ่น
จะมาครับคมนี่
5,000
เอาบอกเครื่องนั้นไม่ใช่ที่ออกเสียงครับ145,000 บาท ตัวนี้145,000 บาทนะพ่อเนาะ ลูกตัวใดเนี่ยพ่อ
ลูก KF31
ลูก KF31 จักมือแล้วครับ อายุ17 วันอันนี้แม่เขานะพ่อเนาะ มันได้ลูกเจ้าตัวแล้วครับงวดตัวนี้
ได้มันก็เฮ็ดจะได้มันมาแพงเด้
ลูกแรกเนาะ ราคา
14 5,000
14 5,000
ครับผม
เอามาเนี่ยได้สองตัวนี้มีเบอร์ติดต่อป่ะ เอามาเปลี่ยนทางเสร็จเอามาที <laughs> ฟันเล่นนะครับตลกครับทีนี้นะครับเอาเบอร์ติดต่อครับ
064
064
9922
9922
574
574
ครับอยู่ที่เงินครับ
พ่อยังครับ
พ่อเตี้ย
พ่อเตี้ยอยู่เพียงนี้นะพ่อเนาะเอาโอเคขอบคุณครับพ่อ เอายางต่อง้วหลายวันนี้ครับหลายลิ หลายคักหลายเนี่ย เอาสวัสดีครับไอ้
ครับผม
<coughs> อามาตัวครับวันนี้
ตัวเดียวครับผม
ตัวเดียวเนาะโทษนะครับ
ครับผม
ตัวเดียว
ครับผม
ลูกตัวได้น้อยว่าตัวนี้
ลูก SK520 มีใบหลอดครบครับ
ลูก SK520 มีใบมีหลอดครบนะครับตัวนี้นะครับ
ครับผม
จะเดือนแล้วครับ
17 เดือนครับผม
17 เดือน
ครับผม
จะบาทไอ้งวดตัวนี้
ว่าตอนนี้ผมเปิดไว้90,000ครับผม
ตัวนี้ห้องไว้90,000 บาท
ครับผม
เอานะครับห้องไว้90,000 บาทลนธรรมชาติเนาะลักษณะเขาของซีนไว้
ครับผมล้วนธรรมชาติครับ
นี่ลนธรรมชาติ
ก็ลดได้ต่อได้ร้องได้คือเก่าหรอครับ
ราคานี้สามารถต่อรองได้หน่อยเนาะ
ครับผม
ราคานี้สามารถต่อรองได้นะครับ เอาเบอร์ติดต่อได้
093
093
22 220
220
7844
7844อายังครับ
ไอคิดครับ
ไอชิดเนาะ
อยู่บอระบือครับผม
อยู่บอระบือนะครับไปเนาะเอาบอรบกวนแล้วครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม
พ่อยกมือหาผมเตี๋ย ไอขออนุญาตอันเนี้ย คือว่ามีคนระเบียงเสียออกแล้วตีแล้วเนี่ย
แม่น ไอ้เขาไอ้ฮักเขาไอ้แม็ก
อัน โลโลโลหมูหันบ่
ครับ
อันมาขายควายให้เนี่ยเขาสิละ
นั่น มันเขามาท่านใดมันจะเขามาเขากล้องอยู่
ฮะ
โอ้ยโอ้ย ออก
<laughs> เห็นไหมบ่มื้อนี้มาโตความมื้อนี้
มาแม่ลูกกับแม่นี่
แม่ลูกตัวใด
แม่ลูกอีนี่ กับลูกแดงแม่น
นี่บ่ เอานะครับ ได้ครับเจ้าบาทพ่อคมนี่
ว่าห้อง65แม่น
65ลูกตัวผู้ตัวแม่พ่อ
ลูกตัวแม่ตัว
ลูกตัวแม่ ลูกแรกนะพ่อเนาะ
ลูกแรก
แล้วขออนุญาตยังเห็นเบื้องก่อนลูกแรก อ่ะลูกตัวแรก65นะพ่อเนาะ
แม่นว่าไว้
ห้องไว้65ครับลูกตัวแรกครับ
ลูก
เอาตัวต่อไปพ่อ
ตัวพุ่น
มาน้ำกันบ่ครับ
มานับกันได้คนละบ้าน
คนละบ้าน เอา ยูทูบเบอร์แล้วนี่พ่อ
ยูสุ
ตายแล้ว ผมตกงานแล้วพ่อ
ตกงานแล้วว่าได้ไล่สดขึ้นกันว่าไล่สดเลยนี่
ฮะ ไล่สดสู่หมูหันแล้ว
แม่หมูหันตกงานแล้ววันนี้
ตาย คนติดตามอะไรแล้ว ซื้อมาก็แล้ว
โอ้
มาตัวต่อไปพ่อ ตายแล้วตายแล้วผมตกงานแล้วพ่อไปที่นี่ แม่เสียออกแล้ว
<laughs> <laughs> แต่พ่อคนพ่อยางเขามาแล้วแม่ มันไล่สด
เพื่อนไล่สดตัวนี้พอต่อไป
ตัวนี้40,000
ตัวนี้เขาได้กันว่า
ว่าไว้40,000ต่อรองได้คือเก่า
ตัวนี้40,000ต่อรองหน่อยคือเก่านะพอเนาะ
แม่น แม่นเขาว่าทับไว้แล้วได้เดือนแน่นี่แหละ
เอานะครับ
เศร้าว่าหันได้
พาให้ได้นะพอเนาะ
แม่น
เอาเบอร์ติดต่อนะพ่อ
092
092
55
55
26638
26638พ่อสีคนเดิม
สีคนเดิม
ตายตายตายหมูหันตกงานแล้วบัดที่นี่ <laughs> พ่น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  <laughs>
คุณเสีย
พ่อ
เฮ็ดงานหยังบาดนี่
พ่อเบิ่งในคนไทยบางใด
ยังว่าไทย
พูนไทยพื้นพุ่นไม่ได้ไทยตัวงัว
ไทยพวกนี้ไม่ไทยมึงเห็น
มึง เสียไอ้หากินแนวไหนนี่
ไป
<laughs> สิดังไหนมาตรงตัวงัว
โอ้
เอามาจากตัวพ่อมาเนี่ย
โอ้ย ครับ
พ่นพ่นพ่นพี่น้องครับเสียออกอ่ะตายแล้วพ่อหมูหันตกงานนะพ่อ
เออ เออ โทษ
ฮะ
ไทย
67ครับ
อีกดอก
67,000ครับ67,000เด้อ67,000ต่อรองกันได้คุยกันได้
โอ้นี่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 
สนใจติดต่อเบอร์โทรเด้อ
ตายแล้ว เสียออกเพชรบันแพง
เบอร์โทรมีไปครับ
มีครับ
เอาจดไว้เด้อกดไว้เบอร์โทร
ไอพ่อ เจ้าบ่าวกับคมนี่
เอาครบเนี่ย67,000ครับ
67,000 บาทนะครับแม่ลูกตัวแม่นะพ่อเนาะ
ตัวแม่
แม่ลูกตัวแม่ 60,000
งัวได้ลูกหนึ่ง ลูกสองอยู่ในท้อง
ลูกสองในท้อง
ครับ67,000ต่อรองกันได้
เดี๋ยวไปอยู่ในช่องไอเด้อไอพาเห็ดยูทูบ
มึงไปอยู่น้ำไอ้เด้อบัดนี้เด้อ
<laughs> เอาเบอร์ติดต่อครับเบอร์ติดต่อ
091
091
0797
0797
994
994พอยังครับ
พ่ออุดมฟาร์มครับ
พออุดมฟาร์มเนาะ
อุดมฟาร์มครับ
เอามานี่มานี่มือเพื่อโทรหาไอ้วะ
ครับ
อันไอ้กูทั่วนั่น วันจะ ไปรับปัญหาเจ๊ครับละ
โทรหาวางไหนก่อน
อัน วันเขา เจ้าใส่ละ
แต่อยู่ใส่ที่นี่
ใครว่าเอา วีซีนั่นอัน จะว่าวีซีนั่นเอาโทรศัพท์ไม่ภาษี
เออ
เอาตัวทั่วไป
ให้พ่อถามได้ล่ะมันจะสิเศร้าไป
นะ นี่สาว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 
นี่อย่างซ้อ <laughs> ไปแล้วไปแล้วนะครับ เอาพี่น้องขอโทษด้วยสีสันของโรงพักนะครับสวัสดีครับพี่ไม่ตัวคำมือนี่ ขออนุญาตติดไม้นะพี่เด้อเอาพี่หนีบเอาของเจ้าของครับหนีบใส่นะครับมีตัวใดแน่พี่
มีตัวนี้พี่
พาแหงเบิงครับ
ตัวนี้เท่าไหร่
จะบาทครับตัวนี้ครับ
60,000จ้ะเปิดไว้
ตัวนี้60,000เนาะนะครับแม่สาวนะครับ
จ้า จ้าแม่สาว
แม่สาว60,000 บาทพี่น้องได้ว่ากระดูกแข้งขาไงครับตัวนี้ครับเป็นแม่สาวหน่อยอยู่ราคา60,000 บาทเนาะ
จ้า
เอาตัวต่อไปพี่
ใช่ล่ะ ตัวนั้นตัวหนึ่งนะพี่
อ๋อตัวนั้นป่ะครับ
จ้า
นะผมยางวันนี้ก็สนะ ตัวนี้
เปิด53จ้า
53
จ้า
53,000 บาทนะครับตัวนี้เนาะ
จ้า
ตัวต่อไปตัวไหนครับ หอยมันคืออยู่ไรมองเถอะ
ใช่ล่ะ บอกเออนี่
ใส่ใส่ใส่
พี่
หอยแม่ค้าคือบูจังว่าจะของเนาะ <laughs> ได้บาทละพี่โตงสิ
<laughs> นะคะ 79จ้า
ตัวนี้79เนาะ
จ้า
เอาโทษเด้อบริยางไปยากพี่น้องครับง้อหลาย
จ้า ตัวนี้พ่อพี่นี่
ตัวนี้มาครับตัวนี้
47จ้า
47,000
จ้า
เอาขออัดไทยแบบแล้วอันนั้นเนาะพอพี่สวิว่าที่ไทยแล้วเนาะ
จ้า
จะบาทพี่ทั้งหมดหมดแล้วเนาะ
จ้าเบอร์ละพี่
เอาเบอร์ติดต่อนะครับพี่
098
098
109
109
9778
9778พี่ยังครับพี่
จ้า พี่นิดจ้า
พี่นิด
จ้า
อยู่จังหวัดใดครับนี่
สว่างแดนดิน
ปาดคือมาไกลแท้
มาไกลอยู่ด้วยจ้ะ
แมนบ่ครับมาขอไม้ขึ้นนะพี่
จ้า <laughs> ได้ละบัดนี้
มานะครับทางนี้นะครับ เอานะครับ วันนี้น้องอุ้ยซื้อแล้วป่ะครับ สวัสดีครับเอาบอกกวนเหรอครับสันนะเอามาขายหรือมาซื้อมานี่ มาเล่นน้ำเพลิน อันนี้มันตัวผู้ตัวแม่ไหนครับ ของผู้ใดครับนี่
เพิ่นย่างไปใส่แล้วนะ
เจ้าของมันไปใส่แล้วมาครับบ่หูเนาะ อันไอ้ขอโทษด้วยผมอ่านบ่ได้อ่านไลน์ผมอยากตรงนี้ <laughs> โทษนะพี่ ของเพื่อนนี่ จะมาครับพี่ตัวนี้ครับ
22จ้า เปิดไว้22
22คือ220,000 บาทนะครับ ตัวนี้ ทองวางพี่ตั้งแต่ตรงไหนครับตัวนี้
ผสมล้อพารอบค่ะ
ผสมรอผ่านรอบนะพี่เนาะผสมตัวไหนไปเนาะครับ
ลูฟัดค่ะ
ฮะ
ลูฟัด ค่ะไป
ผมบ่ได้ยินนะครับว่าเป็นยังนะครับ ผสมลูฟัดตอง3นะครับ220,000 บาทตัวนี้นะครับเป็นงัวสีเข้มเนาะนะครับเข้มเข้มนะครับ เอาอย่างออกบนก่อน เอาเบอร์ติดต่อนะครับพี่
093
093
412
412
3246
3246นะพี่เบอร์พี่อัดเนาะ
ค่ะ
เอาขอบคุณครับพี่นะครับผมยังต่อก่อนโทษเด้อ
กันว่าคือสองมือเลยไก่ก็ไม่
เอาพอเป็นตั้งไหนรูปแล้วได้ไป
อืม
กำลังต่อกันอยู่
เก่าอยู่ของขึ้นนี่แหละลูกหลาน
ฮะหัวพ่อเตี๋ย
โอ้ยพ่อขายไปหลายดนเติบแล้ว
บ่
วันนี้หรือตวนมันขึ้นหอนมันอีกเงี้ย
พ่อจะเอาจักบาท
เอาก็ที่ให้เพิ่น12เพิ่นก็ยังสิไล่ไปอีกอยู่
<laughs>
ได้กำไรหลายบาทแล้วนี่ก็บ่ยอมขายอยู่นี่
พ่อค่า
ขายไปเขาว่า80,000มาก่อ
เบิ้งที่ว่าฟัง
ใส่ ขาย87
นั่น
เสียเจ้าไหนมันก็ขึ้นมาปานนี้แล้ว
เขาก็กำไรเด้อพวกละ20,000 20,000ขึ้นมา
เปียเขาก็เลี้ยงดนนี่ล่ะ
ซื้อต้น
เจ้าของเลี้ยงบ่ดนมันก็จะไปเอาหลายเลยแม่
เดี๋ยวมาขาดทุนนี่มันก็ไปได้
โอ้ยเลี้ยงอาทิตย์เดียวก็จะไปเอาคักเลยแม่
เขา
บ่เป็นตัวกันนี่ล่ะเถียงกัน
แม่นว่าไปดอกครับซะนะ
เลี้ยงพ่ออาทิตย์นี่ไม่ขาดทุนนี่มันก็ไปทางเขาบุแล้วพ่อ
เอา เอาเดี๋ยวเขายางต่อก่อน หน่อย เขาพิษป้องหรือยางพิษป้องไม่สันนะครับ เอาพี่น้องสั่งคลิปนี้ขออนุญาตแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปที่2ครับพี่น้องครับเพราะว่าเดี๋ยวหาหมองยางก่อนพี่น้อง